สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะมื้อนี้เข้าสู่ช่องลินดาสาวลาวเด้อมื้อนี้สิพากันไปหาต้มปลาค่อใหญ่นำกันเนาะทุกคนว่าสิเป็นจั่งใดไปลุ้นเบิ่งว่าปลาน่ะสิใหญ่ปานใดเห็นพ่อเพิ่นว่าให้ต้มปลาค่อให้กิน
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นน่ะก็มาแต่ไปหาขี้เบ็ดต้มส้มปลาค่อ
ต้มส้มบ่ ป้าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องสยิงเพิ่นว่าได้ปลาค่อบักใหญ่ๆหนึ่งปไปเบิ่งนำกันพี่น้องสยิงเพิ่นกำลังดังไฟเนาะ นี่ข้างหน้าพี่น้องปลาค่อใหญ่สมสยิงเพิ่นว่าปลาค่อใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิเฮ็ดเมนูต้มส้มมื้อนี้นะสยิงเพิ่นว่าป้าๆเอาแม่สยิงอันนี้ก็ยังย่างอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่คือกันป้าตัวนี้ก็บักใหญ่ๆหนึ่งมานแท้มานว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่พี่น้องปลาค่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นไปซิดเบ็ดอยู่กะเซพู้นพี่น้อง ได้สองโตซ้ำกันเลย แล้วก็มีอันปลาค่อน้อยอีกก็มีมื้อนี้ได้ประมาณสิบปลายโตถือว่าคุ้มแฮงมื้อนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเมนูต้มส้มซะหญิงเพิ่นว่าต้มส้มปลาค่อใหญ่ทุกคน นี่ทุกคนหลังจากที่เราซอกเกล็ดแล้วเราก็สิเอาน้ำไปต้มเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำพดรวยๆแล้วซะหญิงเพิ่นว่า
บักใหญ่ได้
ตัวใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องปลาค่อนะ สุดเด็ดสุดเด็ด
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <laughs> เสียบแบบ
อ่ะสลิมเจ้านะสลิม
หม้อก็จนบ่อยากพอ มันน้อยหม้อก็ได้
สมชื่อว่าปลาค่อใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะหมอจนบ่อยากอันนะ
อืม
เออปลาพี่น้องพดอยู่รวยๆทุกคนปลาค่อใหญ่
เธอยิงที่ได้เอาใบมะกรูดลงบัดนี้ทุกคน
นี
นี่สาวหญิงเพิ่น่เอารถใบมะกรูดลงแล้วทุกคน
หัวสิงไข่บ่มีบ่ซะหญิง
บ่
อืมต้มใส่ใบมะกรูดนี่ก็หอมหอมเลยพี่น้องปิดไว้บัดนี่ทุกคนสุกแล้วจ้าพี่น้อง แตกมาอยู่มาหยะอยู่สินเพิ่นกะปลาทุกคนสุกแล้วพี่น้องมาเด้อทุกคนได้กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าน้ำขาวองตรงเลย
มาถ่ายให้เด้อไปตักให้เด้อ
บ่ที่ขาดอันถั่วน้ำเจ้า
จับเลย
สุกแล้วจ้าพี่น้องต้มปลาคอใหญ่โอ้ยต้มผัดต้มสมมะขามพี่น้องเอ้ยน้ำข้าวตรงเลยพี่น้องโอ้
ซีมหูก็ลิ้นบ่ทันได้ซีมเลยนะ
สุกแล้วทุกคน มาเด้อพี่น้องกินต้มส้มปลาค่อนำสามสาวสี่สาวเนาะสามสาวสี่สาว
ข้าเจ้ายิงต้มแล้วบ่พลาดความนัว โพดโพแซ่บๆปลาพี่น้อง ส่วนขึ้นอันนี้ <laughs> จนบ่อยากได้ปลาถ้วยน่ะน้อย
ถวย
ถ้วยน่ะน้อยกว่าอัน ปลาปลาน่ะใหญ่
โอ้ยสุดยอด หอมใบมะกรูด
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าแล้วแล้วทุกคน มามามาบัดนี้
ต้องใส่
กลมแรง
สดแต่น้ำได้มี สดแต่น้ำได้มีแห้งให้มันแซ่บ มาเด้อทุกคน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ยกเขาให้แน่ยก
จกข้าวให้แน่
จำเล็กน้อย
คือว่าแล้วมันเปียกกระโถก
ว่าพี่น้องเสาหญิงเพิ่นจกข้าวให้สะเอิญ จกเป็นปั้นเลย
กินอิ่มแล้วไปหาน้องไปเล่นอยู่บ้าน
พาน้องไปเล่นเด้อกินอิ่ม
อ่า อืม แซ่บๆพี่น้องมาเด้อจ้ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อทุกคน
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะสำหรับนี้กราบสบายดีและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สาวแหล่ก็เมาสดอยู่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
แซ่บ